ความไป
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนมื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมา ขายลูกชิ้นคือเก่าจ้า
ครับผมกราบสวัสดีงามๆนะครับน้องพี่น้องคุณพ่อคุณแม่
อันมากับอันแฟนแอปเปิลนี่ล่ะจ้า
ครับผมผู้ติดตามแฟนคลับ FC ของคุณแอปเปิลชาแนลนะครับน้องผู้ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับน้องมื้อนี้มาสั่งรายได้เสริมครับพี่น้องอย่างลูกชิ้นครับ
โอ้อันมื้อนี้ก็ขายแต่ลูกชิ้นจ้ะพี่น้องอัน
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่บ่ได้ขายจ้าเพราะว่าแอปเปิลบ่ค่อยสำบายจ้า
เพราะว่าคุณแอปเปิลก็ว่าสำบายนะครับเนาะ
เป็นเจ็บคออากาศมันเปลี่ยนแม่จ้าก็เลยกินยาอยู่บ่ได้ขายตั้ง2มื้อจ้ะพี่น้อง
ครับก็เลยมีโอกาสเนาะครับเนาะมาขายลูกชิ้นเพราะว่าบ่เฮ็ดหลายแนวครับผมแต่คุณแอปเปิลก็บ่สำบายครับผมพี่น้องก็หยุดไป2มื้อบ่หันครับเมื่อวานมื้อก่อนนี่บ่ได้ขายครับผมมันนี่ก็เลยพาขายแต่ว่าบ่พาเฮ็ดหลายแนวครับผมบ่พาเฮ็ดหลายแนวไก่บ่ได้ขายครับ
ชิ้น
มาเด้อพี่น้องไกลไปไกลมามาแวะชิมเลยเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าครับเนาะ
ป๊าดพี่น้อง ดูดอีหยังบุ
ไกลไปไกลมาก็มาแวะชิมได้ครับพี่น้องเป็นเราอยู่ทางบ้านหนองสะพังนี่นะครับไกลแต่ยังบ่ได้ไกลทุกมื้อกันก็บ่คุมื้อบ่ได้ดอกครับบ่ได้ติดธุระมีธุระปะปังก็หยุดเนาะครับเนาะแต่เมื่อใดบ่มีธุระเมื่อใดว่างสิก็มาขายเก่าแล้วครับพี่น้องสร้างรายได้เสริมเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีปานใดโควิดก็หังระบาดเนาะครับเนาะแต่สามารถก็ป้องกันได้ครับเด้อพี่น้องเด้อหน้ากากแต่ละเกี่ยวเกิดเกี่ยวแอลกอฮอล์ต้องพูดถึงแมสเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอย่าขาดคันแมสนี่ใส่ให้ติดรถครับพี่น้องอย่าไปปามันนะครับเนาะเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะโรคโควิด2019เพิ่นว่าจะอยู่นำเฮาได้ฮอดโดนปานใดบุญโควิดแต่ว่าหังบ่วิดจักเที่ยจักหน่อยก็ว่าปีใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องผู้คนไปงานอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยขึ้นมาเนาะครับเนาะเทศกาลปีใหม่นี่ก็ก็ระมัดระวังแน่ครับผมจะฝากเข้าใกล้กันพอเท่าใดเนาะครับเนาะให้เว้นระยะห่างครับพี่น้องเนาะครับเนาะเว้นระยะห่างจะฝากเข้าใกล้กันพอเท่าใดเพราะว่าโรคมันคือว่าเนี่ยเขาบ่แนวบ่เห็นตนเห็นตัวเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เข้าไปออกไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเขาเห็นตนเห็นตัวครับพี่น้องเขาต้องป้องกันเอาไว้ครับพี่น้อง
สุกแล้วจ้ะพี่น้องเอาไปวางขาย
พร้อมขายแล้วครับพี่น้องไม้ละ5 บาทครับพี่น้องพอกินอยู่ดอกครับผมว่า ขายไปขายมาก็มาแวะชิมได้โลดครับพี่น้องอยู่ทางหนองสะพังนี่ล่ะครับพี่น้องทางอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม รับแฟนคลับ FC ของคนแอปเปิลชาแนลนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกค้าก็บ่ทันมาดอกจ้านี่ย่างไว้ซื่อ
ครับผม ย่างขาลูกค้าพี่น้อง
เด็กน้อยเลิกโรงเรียนไปหึจักโมงแล้วเนี่ย
ครับ
ดูอันนั้นสิ นาฬิกาบอกอ๋อบ่าย 3ยังจ้า
3 โมงครับผม4 โมง
บ่าย 3 โมง 15ตอนนี้
ครับ 4 โมงก็ลูกหลานก็เริ่มเรียนมาก็สิ
4 โมงอัน
ช่วงนี้เด็กน้อยบ่ทันได้โรงเรียนก็ว่าแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยครับผม ไปไสน้ออยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อครับพี่น้อง แล้วข้าวแล้วน้ำก็แล่นไปต่อครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าช่วงลงไร่ลงนาเนาะครับเนาะเกี่ยวข้าวช่วงนี้ครับพี่น้อง หลังจากเกี่ยวจักหน่อยเกี่ยวข้าวแล้วก็ว่า หน้าเทศกาลปีใหม่ครับบัดนี้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะผู้เพิ่นเดินทางอยู่ทางไกลเนาะครับเนาะเดินทางขึ้นมาทางบ้านก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะครับเนาะ ค่อยไปค่อยมาครับพี่น้องแล้วหน้าเทศกาลก็รถลาหลาย รถสัญจรก็หลายเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเราต้องป้องกันไว้เนาะครับเนาะค่อยไปค่อยมาระมัดระวัง เมาห้ามขับเพิ่นว่า อย่ากินหลายเนาะครับเนาะกินพอเจ้าของ กินไปพอ ว่ากะว่าเจ้าของบ่เมาพอ กินให้มีสติครับพี่น้องเพิ่นว่ากินเหล้าให้เป็นยากินสุราให้เป็นประโยชน์ กินเหล้าแต่ละกงกินเหล้าให้เป็นยาเพิ่นว่า กินให้เป็นยาก็เป็นยาเด้เหล้าน่ะกินเสียคนก็เสีย5 บาทครับพี่น้อง ฮอทดอก
เอาอันนี้เหรอ
เอาอะไรครับ
อ่ะ เอาคือเปล่า อิ่มเหรอ ไม่อิ่มนะมันซื้ออีกเลยยังไม่ได้ขายเลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวแม่เอาลูกชิ้นก่อน อ่ะใส่ถุง
จ้ะ คุณป้ามาซื้อนะคะคุณป้า เห็นแต่น้องโด่งอะไม่เห็น
ไม่ใช่ลามาเดี๋ยวนั่ง นั่งแล้วต้องเรียนเราจน
แล้วลูกสาวมาส่ง
<laughs> เออ
เอาอันไหน
มันก็ก่อนแล้วลูกมันยุบร่องเธอมันก็ก่อนเดียวกัน
แต่ร้านกินได้บ่ล่ะก็ใส่น้ำจิ้ม
เอาแล้ว
ร้านกินบ่ได้เด้
เอาผักไหมป้า เอาเนาะ
ปิ้งไปเนี่ย
ปิ้งแล้วลูก ปิ้งแล้วจ้า
แบบนี้เปรี้ยวๆ
เป็นรสชาติแบบนี้
ใส่ย่อย
โอ้เดี๋ยวค่อยเอายางมาให้ก็ได้ป้า
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับเนี่ย
อร่อยไหมครับ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าน่ะตีนดำ
5 ไม้ 25 บาทนะคะ โอ้เออถึงแล้ว5 ไม้ 25 บาท
ถือกันละ
คุณยายซื้อสองไม้จ้ะ
เอาแนวกินมาส่งยายหมกปลากดใส่
นี่หมกปลาหมกปลากด
ปี จ้ามันปลากดใส่ปี
กินแล้วแซ่บ
ฮอทดอกลูกชิ้นเด้อนี่อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจ้า
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
แซ่บได้ละปักแตงเอามาหน่อย
อ่ะยายหยิบมาเลย
เอาใจหยัง
มันขายแต่ลูกชิ้นตัวมื้อนี่
ครับขายแต่ลูกครับผมใกล้มาได้ขายมากครับ
มาเด้อมาเด้อมาอุดหนุน
แต่ละร้านน้อย
เต็ดหนีเขาแล้วเนี่ย
ร้านน้อยอยู่ไหน
ไปไม่ใช่ซ้ำ
แล้วจ้าลูกค้ามาอีกแล้วจ้า
ให้เท่าไหร่
ไม้ละ 5 บาทจ้าแม่
อันแดง
แม่มายืนฟัง
5 บาทหมดครับ
ไม่
แซ่บแซ่บครับ
มันจะลาด
นั่นมา
เส้นก็ได้
เอาแม่คือบอกว่าใส่ถุงอันละสองอันสองอัน
อันละสองอันบ่แม่
ร้านเป็นสองคน
อันละห้าแม่นบ่
จ้าละจ้า
เออใส่อีกถุงหนึง
จ้าแม่ sorry จ้าแม่
มื้อนี้ย่างลูกชิ้นสิบ่ได้ขาย
ไม่ได้ขายไก่จ้ามันเป็นบ่ค่อยสำบาย
บ่สำบายไหมครับผม
เป็นเจ็บ
บ่ตะไคร้
อากาศมันเปลี่ยนก็เลยแบบ
ไปฉีดยา
ต้องไปฉีดยามานะครับ
ไปฉีดยาวัคซีนมาเตี๋ย
ครับ
ยังไม่ยัง
ถามส่งเขา
ก็ทำไมล่ะคุณแม่
วันนี้ลูกจะบ่ได้วันวัน
ถุงเท่าไหร่วะมันขายจังไหน
ขอบคุณมากค่ะหนู
จับเอา
ไม้ละ 5 บาทหมด
5 บาทครับผม
สี่ไม้
ไปส่งทุกคนเลยนะ
ไม้ละ 5 บาทจ้ะพี่น้องได้สองอัน
ไม่อยากกินน้ำบ่
ไม่ผมเนี่ยเขาพ่นอยู่ครับผม
ไม่ใหญ่เขากินอยู่ดอกเฮ็ดไปพ่อได้หาได้กิน
ขายไปนั่นละจ้า ดีก็อยู่ซื่อๆพี่น้อง
อยู่ซื่อๆมีรายได้
อยู่ซื่อกับมีรายได้มีแต่รายจ่าย
รายจ่ายก็แห้งหลายเนาะครับเนาะ
ก็ได้ใช่ขายมื้อนี้กับมื้ออื่นกับมื้อ เด็กน้อยก็บ่กินดีปานใด นะ
แป๊บนึงค่ะ เอาผักให้ก่อนนะ
ขายไปจั่งซั้นล่ะพอได้หาได้กินพอได้กิน
ของที่ลาปัจจุบันเลย 20 บาทบ่ติ
เด็กน้อย 20 บาท
เอาเงินต้นให้ที่ลากันเงินกี่ร้อยมา
นี่ล่ะอยู่บ้านไหน
บ้านหนองไก่
นี่โอ้ยดีตัวมันบ่ไปซื้อนั่น
อีหล่าเห็นบอกผู้ใดบอกมาซื้อลูก
ยายบอกใส่มาซื้อหมูบด
อ๋อโอ้จ้ะ
ได้ใส่เขาซื้อหมูหมด
ขอบคุณจ้ะลูก
ต้น 80
ครับ
ตั้งแต่
บาท
ทอดกันให้มันเบิ่ง
ขอบคุณจ้า
อีหล่าเบิ่งเด้อ
เด้อ เบิ่งรถดีๆเด้อลูก
เงินรถได้ลาเด้อ
นี่ฉันก็คือ เหลือหลายอยู่จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะมื้อนี้ย่างโอ้อันมื้อนี้ ขายบ่หลายปานใดดอก
วันนี้ได้เวลาครับมันก็ลูกชิ้น
แต่ลูกชิ้น
ไก่ ปลาก็บ่ได้ขายดีครับพี่น้อง
กินไก่
ครับ
จะกินปลาเหม็นน้ำยายก่อนนะ
มันสุกจังกิน
เอาสุกๆเด้อยาย
มันเป็นแหมันก็บ่เหม็นเด้นี่ ล้างที่น้ำหาน้ำ
ผมไม่ขึ้นเฮียตีนั่นน่ะ
ไป
นั่น
เอออีหลีเอาไว้มันนะ
นั่น
เดี๋ยวเอาไว้ให้มัน มันสิมาถามช่วงนี้
จะเรียกตูนมันจักบาท
20 บาท
เออเดี๋ยวเอาไว้มัน
เดี๋ยวเห็นพอดีเลย
ได้ละรถมันบัดนี้
ผมมันขีดไปแล้วมันไง
มันสิว่าทอนเงินบ่พอเด้
เออ
ทอนเงินพออยู่แต่วันเฮ็ดบ่คือบอกมันเบิ่งดีๆเด้ออีหล่าอยู่
จะเรียกตูนมัน เอาไว้ในถุงอะไรถูกไหมมัน
แม่ยายมันบอกมาซื้อหมูยอ
เพิ่นเฮ็ดเงินเฮียเบิ่งดูให้พี่น้องนะ คนมาซื้อเมื่อกี้นี่แหมพี่น้องเฮ็ดเงินเฮีย 20 บาทก็ได้เก็บไว้ให้เขาจ้า
ครับเป็นเงินเฮียนะครับ 20 บาท เงินท่อนไหนว่าหันล่ะครับผมเงินท่อน
<laughs> สงสารนาง
ที่เป็นเรื่อง
เก็บไว้ให้นาง เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
ก็คือว่า
ทอนเงินบ่ครบ
ท่อนให้ ท่อนเงินให้บ่ติบ่ครบ ค่าข้อผู้ขายอยู่นะครับ
นั่นเด้อล่ะซื้อลูกชิ้น
ฝนก็คือสิตกนี่ล่ะจ้ะพี่น้องอันเพิ่นว่าพายุสิเข้าแม่จ้าแต่ว่าก็ครึ้มอยู่เบิดมื้อเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับเป็นอากาศที่มันครึ้มครับเพราะว่าที่มีฝนอยู่ครับ
กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกก็บ่เห็นตกเด้อจ้ะพี่น้อง
ผมมันเขาแต่เขามาแล้วครับ
ครึ้มมาเสือมันสิตกยามมื้อแลงบ่เนี่ย
มื้ออื่นมื้อไปก็บ่แน่ล่ะครับพี่น้องอาจจะตกก็ได้ฝนครับแต่ว่ามื้อนี้ครึ้มอยู่ครับ หลังจากฝนเบิดก็ว่าเริ่มหนาวไปซั่นล่ะครับเพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้มื้อเช้าก็ เป็นช่วงเย็นเนี่ยครับมื้อเช้านี่ เป็นมีลมหนาว ก็ไปมากครึ่งครับ ครึ่งเป็นว่าเอาเลยจังคนสิ เป็นคือ จังสิมีฝน
มันตกมื้อแลงก็บอกบ่ถูกแล้ว
เนาะมันเอาอยู่จ้า อากาศร้อนอยู่พี่น้อง
เออมีลมหนาว
ถามแค่อีหน่อย
เด็กๆไปไหนหมดเนาะไม่มาซื้อเลยนะ
มันทอดในข่อยหมดอยู่มันเสียใส่ผู้นี้สิว่าล่ะ
ว่าแล้วยาย
เอาอีกไหมคะ
ไหนคะ
นี่ปลาเน่า
<laughs> ปิ้งปลาเหม็น ปิ้งปลาเหม็นตียาย
นี่ปลาเน่า
<laughs> ปิ้งปลาตากแห้งบ้านนั้นนะ
ครับพี่น้องยายก็
รักษาสุขภาพในเด้อจ้าหน้าหนาวอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนอากาศนี่คือว่า
อากาศเปลี่ยนคนก็สิเป็นหวัดเป็นหยังไปแอปเปิลก็เป็นเด้พี่น้อง
ครับ
แอปเปิลก็เป็นเจ็บคอเนี่ยเพิ่งอันพักไป2มื้อจ้าเนี่ยบ่ได้ขายซุมื้อดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าขายซุมื้อแล้วเพิ่นก็บ่ได้กินซุมื้อเนาะเพิ่นอาจสิเบื่อจังซี้แหมพี่น้อง
นั่นอยู่ครับเพื่อนที่เบี้ย บ่ได้ไปอู้คนอะไรครับไป
<laughs>
บายว่าได้กินแต่ละมื้อสองมื้อมาขายที่
เออบาทมื้อสองมื้อแล้วแต่สามมื้อก็แล้วแต่ขายเที่ยหนึ่งจังซี้แหมจ้าแต่ขายซุมื้อแล้วเพิ่นก็เฮาก็ขายบ่หมดจังซี้แหมพี่น้องเฮาก็
ครับ ก็คือว่า
ขาดทุนจังซี้แหมจ้า
เขาก็บ่กินซุมื้อปานใดเนาะครับเนาะ กินอย่างอื่นก็นำอยู่
แม่น้องปิ๋วชาแนลพี่น้องเอาหลานมาลูกนะ นี่ค่ะเลี้ยงหลาน
แล้วลูกน้อยครับผม
แม่น้องปิวเลี้ยงหลานก็เลยบ่ได้
สวัสดีครับ
อู้น่ารักจังเลย เลี้ยงหลานจ้าก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปบ่มีเวลา
ผมลงก่อนแล้ว
ยาก
จ้า
ยากหลายเลี้ยงหลาน
เอากี่ไม้จ้าลูก ก็เอาเมาหมดเลย
เปิดมาไว้ล่ะยามหลานมาซื้อสิเปิดไฟนั่น
เปิดแล้วไม่ได้เปิดแล้ว
น้องปิวชาแนลก็มาซื้อกินนะคะพี่น้อง <laughs> เป็นหลานจ้าแต่ว่าก็ซื้อหน้ากินนะคะ
ตลอดครับ เราค่าส่วนให้ต่อนะ เพราะว่า แย่มากเลย
เน้นป่ายายปิ้ง ยาย ลูกชิ้นจ้า ยายเราย่างป่าเนา
มันก็ไอ้ไปสบายแล้วครับเรา
นี่ล่ะ 10 บาทที่แม่ได้นี่ล่ะ
ได้แล้วค่ะ
ขายไปขายมามันมีหยุดเนี่ย ให้สิปิ้งไก่ดอกปิ้งไก่หลาย มันคงกินแบบก็กินแค่ปิ้งไก่มันก็บ่มีผู้ซื้อคือเก่า
แม่นๆๆ ปิ้งไก่นี่
อัน
ผมสังเกตบ่ได้มัน
คนกินก็แซ่บ
อันนี้จัง
ไม้ละ5 บาทหมดจ้า
อีหยังเนาะยางหยังเนาะบัดนี้ หาทางใช้ไหมสิ
เริ่ม5 โมงซุมื้อ
นี่เด้บ่เอาสิทานยังอยู่นี่
อันนี้เพิ่นก็เพิ่นไปเฮ็ดงานอันนั้นแหมจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานหยังเกาะ
ก่อสร้าง
ก่อสร้างหมูบ่ลง <laughs> คอกหมู
คอกหมู
<laughs> จ้าเฮ็ดคอกหมูอันฟาร์มหมูนั่นแหละพี่น้อง
งานไปสอบ
อยู่แถวบ้านนี่ล่ะจ้า ก็ได้ดีอยู่เดะล่ะจ้าเพิ่นได้ดีดี เพิ่นนั่นมื้อละเท่าใดเกาะ น่ะ มื้อละ
300
อ๋อ300
กับพวกไปเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ
แต่ใช้ก็เจียวเขาเยอะ
ก็ใคร แม่นเกี่ยวข้าวก็สิค่อยอันค่อยแบบ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองตะพัง
อันนี้ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดแบบหนักหนาสาหัส
ครับช่วงแรงๆ
อันนี้จะยุบ
นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
เจียวเขา
ครับเนื่องด้วยทางโรงพยาบาล
เจียวเขาใส่อา
ศรีสำเมืองครับร่วมกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนอุดมพัฒนานะครับ
ใส่อา ยาวเลย
ก็มีจัดบริการฉีดวัคซีนนะครับ
ตัดอ้อยกลับขึ้นมาก ก็จะได้มา
ให้แก่
ไปตัดอ้อยเดือนใด
พี่น้องประชาชนตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป
ท่านว่าเนี่ย เดือนนาเนี่ยนะ
นะครับ
อ๋อ
วันที่ 10นะครับวันที่ภาวะอย่างนี้เกิดกับเกิดไม่หลายนะครับ
โอเคพี่น้องพี่น้อง
จ้า
ของบัวลำพูเรา
จะทอด 80 ติพี่น้อง
เราก็อยากให้พี่น้องบ้านเราไปฉีดนะครับในวันที่ 10ครับวันที่ 10ครับเวลา 8 นาฬิกาถึงเที่ยงนะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าเพิ่นก็อยู่อันคนละหมู่บ้านดอกพี่น้องขี่รถไปประมาณโล 2โลเนี่ยจ้า
แต่หวังว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะครับอายุ18 ปีขึ้นไปนะครับ
กลับขึ้นไปนี่เด้อเนี่ย
ที่ยังไม่ฉีดนะครับก็จะตรวจ
ครับ
เงินไปใส่หนียายลีดก่อน
สุ่มมาก ครับขอความร่วมมือพี่น้องบ้านเรา
จ้า โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับครับผมเพื่อนอะไรครับผม